ต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงการเข้า Find Product and Model โดยยกตัวอย่างหมวดสินค้าที่เป็น Make to Order นะครับ ก็เหมือนเดิมเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วคลิกที่ไอคอน Find Product and Model ก็จะมาเจอ Category เหมือนเดิมครับ ยกตัวอย่างเซนเซอร์วัดอุณหภูมิ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เป็นการเข้า Find Product and Model เข้าแบบหมวดสินค้าที่เป็น Made to Stock แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็น Make to Order จะมีความแตกต่างต้องไหมครับ คือก่อนหน้านี้เข้ามามันจะเจอคำถามเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Make to Order มันจะไม่เจอคำถามนะครับ มันจะเข้ามาเป็น step เหมือนกับการเข้าแบบทัวร์เลย มันจะแตกต่างกันนะคลิกไปที่ Product Name แล้วก็ Series ทำไมมัน